Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้น้าจิวพามาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอหนองกรุงศรี ตำบลหนองหิน บ้านหนองหินนะครับ พามาแล้วก็ได้นัดกับพี่ประเสริฐกรีเทพไว้นะครับ แกเลี้ยงงัวทั้งลูกผสมแล้วก็อเมริกันบราห์มันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวกันว่าข้างในมีดีอะไรนะครับ แล้วก็ทำไมถึงแกถึงเลี้ยงและธุรกิจหลักของแกคืออะไรนะครับนะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราตามน้าจิวเข้าไปดูกันนะครับ ไป ไปเลย
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม และเราก็อยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอหนองกรุงศรี บ้านหนองหินนะครับ อยู่กับพี่
พี่ดอกไม้ค่ะ
พี่ดอกไม้ใช่ไหมอ๋อพี่ประเสริฐนี่คือแฟนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
แต่ชื่อฟาร์มนี่ใช้ชื่อเป็นมีชื่อฟาร์มไหมครับ หรือว่าใช้ชื่อร้านค้าอยู่
ใช้ชื่อร้านค้าอยู่ค่ะเป็นชื่อลาน
ชื่อร้านค้าคือ
ชื่อลานดอกไม้พืชผลค่ะ
ร้านดอกไม้จริงๆแล้วร้านพี่ประกอบธุรกิจหลักคือ
คือทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่ง แล้วก็รับซื้อไม้ยูคาค่ะ
แล้วก็พืชผลทางการเกษตรด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นตามฤดูถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รับหน้าอ้อยก็ซื้ออ้อยค่ะ
อืม
<chuckles>
ตอนนี้คืองานอดิเรกคือเลี้ยงโคด้วย มีกันทั้งหมดประมาณ
ใช่ค่ะ สิบ
กี่ตัว สิบ
สิบห้า ตัวค่ะ
สิบห้าตัวนะครับ
ค่ะ
โดยการใช้พ่อคุมฝูงเป็นบราห์มันเลือดร้อย
เพิ่งมาใช้ สอง ปีอะค่ะ เมื่อก่อนก็เป็น
อ๋อก่อนหน้านี้ก็มีใช้ผสมเทียม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่พอดีรู้สึกเมื่อกี้สัมภาษณ์คือหมอผสมเทียมไม่สบาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหม พี่บอกได้ไหมอ่าที่เนี่ยมีบริเวณประมาณกี่ไร่
ที่นี่ทั้งหมดจะเป็น สิบเจ็ด ไร่อะค่ะ
เป็นสิบเจ็ดไร่
ใช่ค่ะ
ซื้อมาใหม่หรือว่าเป็นที่มรดก
เป็นที่ซื้อจาก ซื้อมรดกอะค่ะ <chuckles>
เพราะจริงๆนี่ตรงเนี้ยฟาร์มตรงเนี้ยติดริมถนนใหญ่เลยนะ
อืม
วิ่งถนนดำมาก็จะเห็นชัดเจน เป็นร้านรับซื้อไม้ยูคาแล้วก็พืชทางการเกษตร งานอดิเรก ของพี่ดอกไม้เขาก็คือเลี้ยงสัตว์นะครับ ขายลูกงัวถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เรามีแม่พันธุ์ที่เป็นลูกผสม รวมทั้งชาลาเล่ นะครับ แล้วก็อุ้มท้องแบ่งจำหน่ายให้เกษตรกร
ใช่ค่ะ
ราคามิตรภาพ
ใช่ค่ะ
ถูกจองไปหมดหรือยัง
ก็ส่วนมากแม่พันธุ์นี่คือจะจะไม่ขายอะค่ะ จะขายใช่ค่ะจองลูกค่ะ
แต่จองลูก จองลูกไว้ แต่ละปีก็ได้ผลิตภัณฑ์ผลิตผลประมาณสักสิบกว่าตัวได้ไหม
ได้ค่ะสิบกว่าตัวค่ะ
ได้ ให้ลูกปีต่อปีเลย
ที่นี่ให้ลูกปีคือได้ลูกทุกปีอะค่ะ
อ๋อ ได้ลูกทุกปี วิธีการเลี้ยงบอกได้ไหมว่าเช้าทำยังไงอะไรยังไง
อ๋อของเราที่นี่จะเป็นส่วนมากจะเลี้ยงเลี้ยงฟางกับหัวอาหารค่ะ
อ๋อ ก็คือ คือเช้ามาก็อาจก็ให้หัวอาหารตอนเช้าไหม
ใช่ค่ะให้ตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะ
ให้ นิดนึงให้เยอะไหมครับ
ให้แค่ครึ่งกิโลอะค่ะ
เฉลี่ย ตัวหนึ่งเฉลี่ยประมาณโลครึ่งโล
ตอนเช้าจะครึ่งโลตอนคือทั้งวันก็คือหนึ่งกิโลอะค่ะ
อ๋อ อยู่ อยู่ประมาณแค่โลเดียว แต่ที่เหลือคือเดินออกมาเล็มกินหญ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามพื้นที่ที่เรามี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เพราะดู ดูมันธรรมชาติมากเลย
ค่ะ
คือที่เนี่ยจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่งัวก็ไม่ได้เยอะกว่าแปลงหญ้าหรือที่เกิดขึ้น ก็พอดีไม่เครียด
ใช่ค่ะ
เพราะดูแล้ว ดูแล้วสีหน้างัวพี่เนี่ยมีความสุขมาก ไม่ได้เครียดเลย นะครับ จากที่น้าจิวได้สัมผัสมอง แล้วพ่อพันธุ์ก็จะมีความสุขมากเลยนะครับ มีเมียตั้งประมาณสิบห้าตัวได้มั้ง
ใช่ค่ะ
นะ ตัวไหนเป็นเมียน้อยเป็นเมียหลวงเราดูไม่ออกหรอก แต่รู้ตอนนี้คือมันมีความสุขมากเลย ลูกพันธุ์ขายได้หมด
ขายได้หมดค่ะ
ขายได้หมด
ค่ะ
เป็นเพราะเราขายถูกหรือว่าขายแพง
จริง
หรือว่าความต้องการเกษตรกร
ๆมันมันความต้องการของเกษตร
ใช่ไหม
มากกว่าเพราะว่าถ้าจะว่าถูกก็ก็ไม่ถูกถ้าแพงก็คือ ก็คือไม่แพง
อยู่ในราคาที่รับได้
ใช่ค่ะ
อ่า พี่ดอกไม้เนี่ยเลี้ยงงัวมาทั้งหมดกี่ปีละ
เลี้ยงมาตั้งแต่ปีหกสิบนะคะ
อ๋อ แสดงว่าก็เพิ่งจะสี่ปีเอง ไม่ได้เยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นที่ปรึกษาเวลาเจ็บป่วยหมอ
ก็จะเป็นหมอของทางอำเภอค่ะ
อ๋อ มี มีปศุสัตว์มาดูแลเราอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเจ็บป่วย อ่า ปัญหาอะไรก็เข้ามาช่วยแก้ไข
ใช่ค่ะ หมอเขาจะบอกว่าตามได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้แสดงว่า
<chuckles> คุณหมอใจดีค่ะ <chuckles>
แสดงว่าปศุสัตว์ที่นี่ พื้นที่ที่เนี่ย น่าจะมีความรับผิดชอบสูงใช้คำว่าความรับผิดชอบแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นหน้าที่เขา
ใช่ค่ะ
เนาะ ก็ดีใจด้วยนะครับ ก็วันนี้น้าจิวจริงๆตั้งใจที่จะมาเยี่ยมพี่ เพราะเนื่องจากเราดูในฐานข้อมูล พี่เป็นลูกค้าเรามานานนะครับ เราก็เลยอยากจะมาเยี่ยม
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วพี่ดอกไม้เนี่ยก็ไปที่จิวเล็กบ่อยนะครับ เราก็เลยมีเวลาอยากจะมาเยี่ยมมาหาดูว่ามีงัวอะไรขายบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนเขตเนี้ยใกล้ๆบ้านพี่เนี่ย บ้านหนองหินเนี่ยอำเภอหนองกรุงศรีเนี่ยเขาอยากจะได้ลูกพันธุ์ ผมอยากจะขึ้นเบอร์ไว้ให้เขามาติดต่อพี่ได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
แล้วก็ความรู้ที่พี่มีทั้งหมดสะสมมาสี่ปี
ไม่
ถ้าเขาอยากจะมาปรึกษาหาข้อมูลว่าอ่าอยากเลี้ยงเหมือนพี่
ได้ค่ะ จริง ๆ ค่ะ จริง ๆ ก็มา ก็มาบ่อยค่ะ
มาสอบถามได้
แถว ๆ นี้ก็มาบ่อยเหมือนกันค่ะ
อ๋อเขาก็มาบ่อยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ <chuckles>
เผื่อบางคนอยู่ต่างประเทศนะครับ
อืม
เขาอยากจะทำบางทีมีที่ทางเหลือไง
ค่ะ ค่ะ
อ่าวงการงัวของเราก็ได้ได้เติบโตพากันไป จริงไหมครับ ไม่หวงเนาะ
ค่ะ ไม่หวงค่ะไม่หวง <chuckles>
ไม่หวงเลยยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับ
ค่ะ
สำหรับพี่น้องที่ท่านใดอยากจะเลี้ยงโคนะครับไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ลองมาสอบถามพี่ดอกไม้ดูถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ ส่วนเรื่องลูกพันธุ์ที่เกษตรกรท่านใดอยากได้ลูกพันธุ์จากที่นี่เพราะดูจากลูกผสมก็จริงก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่เล็กเลยนะครับ ก็อยากจะได้ไปเก็บเลี้ยงก็ลองมาพูดคุยกับพี่ดอกไม้ดูนะครับ เดี๋ยวนะจิวจะพาให้ชมในคอกงัวที่กำลังคลอดนะครับ แต่จริงๆอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนี่คืออาชีพเสริมของพี่ดอกไม้เขานะ เป็นอาชีพเงินเก็บอาชีพเสริมหลังจากที่ว่างว่างว่างงาน เพราะอาชีพหลักคือถ้าช่วงฤดูตัดไม้ยูคาเนาะแล้วก็พืชผลทางการเกษตรก็คงจะยุ่งพอสมควร
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงอะไรแล้วระหว่างวันที่ยังว่างๆอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ดอกไม้นะครับที่ให้น้าจิวเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้เยี่ยมชมนะครับ แล้วก็เผยแพร่ให้กับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
เกษตรกรท่านอื่น
ค่ะ
ที่เขาอยากจะเลี้ยงโคขึ้นมาเนี่ย เราก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ถือว่าเป็นรุ่นพี่เขาละอ่าเนาะต่อไปนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วพี่มีอะไรจะฝากถึงทางบ้านไหม
ก็
เออ
สำหรับใครอยากทำอาชีพเสริมจริง ๆ มันก็ มันก็เพิ่ม คือเพิ่มรายได้ได้ ได้เยอะอีกทางหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าเราต้อง คือต้องเลือก เขาเรียกว่าอะไร อาหาร
ผมดูพี่เหมือนทำจากความรักนะ
<chuckles>
เพราะพี่เดินดูงัวเนี่ยเหมือนลูกหลานเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
ถ้าถ้าอย่างสมมติมันป่วยเนี่ย ต้องนั่งเฝ้ากันเลยไหมเป็นไหม
ก็เฝ้า ค่ะเฝ้าค่ะ
เป็นไหมอ่าเขาเรียกว่าเลี้ยงแบบด้วยความรัก
ใช่ค่ะ ก็เฝ้าแต่ถ้าเลี้ยงเลี้ยงให้ให้
เป็นสมาชิกในบ้าน
ให้ได้ คือเลี้ยงแล้วมันต้องอ้วน มันต้องสวย
อืม
เราก็ต้องเลือกหัวอาหาร
อืม
หัวอาหาร
ขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs>
เพราะว่าใช้ของเคย เคยทดลองใช้มาหลาย มาหลายยี่ห้อค่ะ
โอ้ขอบพระคุณ
แต่ว่ามาลงที่ของ
อ๋อมาจบที่แบรนด์ผม
ของ ใช่ค่ะ ของ Jewlex เนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะว่า ผิวผิวหนาขึ้นแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่าจับสัตว์ได้เร็ว
อืม
ค่ะ
อันนั้นคือตอบโจทย์ตอบโจทย์เกษตรกรตรงที่เรื่องของ
ไอ้ที่ที่ชอบ ใช่ค่ะตอบโจทย์ ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเราเลี้ยงได้ลูกปีต่อปี
ใช่ค่ะ
นะนั่นคือต้นต้นทุนของเราทั้งนั้นเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์เป็นลูกค้ากันมานาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ อยากจะให้ทางบ้านเนี่ยครับถ้ามีใครสงสัยหรือยังไงอยากจะมาพูดคุยกับพี่ดอกไม้เองนะครับเดี๋ยวน้าจิวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้าจิวได้พบกับ บังกุสุมาน
บางสักครับครับ อันนี้จะเป็นลานครับใช่
หรือบังศักดิ์ เป็นหลานของบังศักดิ์
ใช่ครับ
ชื่อร้านคือชื่อ
เขียงเนื้อบางสักหนองหิน
เขียงเนื้อบางสักอำเภอหนองกรุงศรี
ใช่ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเส้นทางอาชีพของแกนะครับคือสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงโคแล้วได้เพศผู้ไปต่อไม่ได้ในกรณีอย่างไปเป็นพ่อพันธุ์ไม่ได้ไปรีดน้ำเชื้อไม่ได้ หรืออยากจะขายเพศผู้ออกมีทั้งซื้องัวซากเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ซื้องัวขุน
ใช่
ราคาว่าตามตลาดนะครับไซส์ใหญ่ไซส์เล็กราคาแตกต่าง
ใช่ครับใช่
มันถึงบอกไม่ได้ว่า ตอนนี้ต้องซื้อได้เท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวน้าจิวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของเขียงเนื้อบางสักไว้ให้นะครับก็เก็บไว้เป็นทางเลือกนะครับในกรณีที่เราขุนงัวเลี้ยงงัวแล้วได้เพศผู้ หาทางออกไม่ได้นะครับ ก็ลองติดต่อกับ
ครับ
เขียงเนื้อบางสักดูนะครับ วิ่งกี่จังหวัด
ก็โซนนี้ก็สามจังหวัดครับกาฬสินธุ์อุดร
มีกาฬสินธุ์อุดร
สารคาม สารคาม
สารคาม
ครับ
หลักๆเลยทุกอำเภอวิ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีรถเครือข่ายวิ่งเก็บอยู่
ครับมีครับ
สามารถตีราคาได้ตลอดเวลา
ได้ครับพวกนายฮ้อยมีครับ
นะครับ ซื้อเงินสด
ใช่ครับ
นั่นไม่ได้ซื้อเงินติดนะงัวขึ้นรถจ่ายตังค์
ครับ
พี่น้อง เก็บไว้เป็นข้อคิดนะครับทางออก ของเกษตรกรนะครับเราบางครั้งเนี่ยเพศผู้เนี่ย ที่ไม่ได้สวยเลิศโลเอ่อที่ไม่ได้สวยและเลิศเลอ perfect ไปต่อไม่ได้ ก็ ลองเอาข้อมูลของน้าจิวเนี่ย ไปดูนะครับหรือจะโทรสอบถามกับ
ครับ
บางกุศมานก็ได้นะครับเดี๋ยวยังไงฝากเบอร์ไว้ให้หน่อยนะ
ครับ สายเคียงเลยครับครับ
เก็บไว้ช่วยเป็นทางออกของเกษตรกรคนเลี้ยงโคทุกสายพันธุ์
ครับ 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 ครับทุกสายพันธุ์ไม่ได้เลือกครับ
ไม่ได้เลือกเนาะ
ใช่ครับ
ยอดมากมีไซส์ตั้งแต่ที่ซื้อหลักๆเลยเนี่ยกี่กิโล
ถ้าเป็นกิโลก็สามร้อยสองร้อยแล้วแต่ครับ
ไซส์สองร้อยห้าสิบขึ้น
ไซส์ตั้งแต่ตั้งแต่สองร้อยห้าสิบขึ้นไปเลยครับ
อ่ะส่วนใหญ่เยอะก็คือสองร้อยห้าสิบก็คือจะเป็นพวกงัวกลุ่มงัวโครง
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปยาวจนถึงเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยโล
ใช่ครับ ใช่
ตันซื้อไหม
ตันยังไม่ถึงครับเพราะว่ามันช่วงนี้เศรษฐกิจ
อ๋อคือคือความหมายเหตุผลเนี่ย
คือ ได้ครับตันก็ซื้อแต่ถ้าเศรษฐกิจดี <laughs> เพราะไม่ปิด
เดี๋ยวนะจิวจะเล่าให้ฟังนิดนึงกับทางบ้านนะ
ครับ
ว่าทำไมเอาทำไมงัวเล็ก ซื้อดีจังเลยทำไมงัว
ใช่
ผมอุตส่าห์เก็บงัวถ้าจนใหญ่แต่ไม่ซื้อ งัวใหญ่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าวันที่ตลาดขายดีๆอ่ะเขียงเนื้อขายดีๆนะ
ใช่ครับ ช่วงเทศกาลพูดง่ายๆ
เทศกาลอย่างสงกรานต์ปีใหม่
สงกรานต์ปีใหม่ ออกพรรษาพวกนี้ครับ
นะครับ หรือออกพรรษาไปแล้ว
ช่วงหน้าบุญ
ช่วงนั้นนะคนหน้าเที่ยวอย่างเงี้ย เนื้อจะขายดี
ช่วงนั้น ใช่ครับงัวใหญ่จะขายเป็นราคา
เขาก็เลยเลือกที่จะเชือดงัวใหญ่งัวเล็กหยุดเชือดถูกไหม
เพราะว่าครับอาศัยว่าไม่ทำหลายตัว
ใช่ อันนี้มีฮาลาลไหม
มีครับเป็นอิสลามครับ
นะสำหรับ สำหรับอิสลามก็จะได้สบายใจนะครับ
ครับใช่โดยตรงครับอันนี้
ก็ต้องก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับบังกุสุมาน
ครับ ครับ
หรือชื่อร้านคือบังศักดิ์เขียงเนื้อนะครับ
ใช่ครับเคียงเนื้อบางสัก
เก็บไว้เป็นทางเลือกนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณบังด้วย
ครับ
ติดตามคอนเทนต์ดีๆจาก Jewlex ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ